สวัสดีค่ะ เอ้ย สวัสดีครับผม NJ Studio Premium วันนี้จะมา จะจะมาอะไร จะมารีวิวโดรนนี่ ดูอย่างโมเดลอย่างนี้ไง โดรน ว่า นี่ไง มันเป็นอย่างนี้ นี่ นี่ โอ้ ว้าว โอ้ไม่ไหว โอ้โห เนี่ย มันทำงานได้ไหมอ่ะ มันทำงานได้ไหม นี่ ทำงานได้เปล่าอ่ะ ไม่ได้ นี่ นี่ไง คือโดรน เอาไว้แข่งกับจักรยาน โอเค คลิปหน้า เอาโดรนไปแข่งกับจักรยานเนี่ย เอ้า ไอเวนเอ้ย เออ ไอเวน สัตว์หมา เออ นี่ เฮ้อ พอไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเด้อดูนะ นี่ นี่ไง เบ็ดมัน นี่ มัน อันนี้ก็คือ เครื่องยนต์โดรน โดรนหมา นี่ไปชาร์จแบตได้ รู้เปล่า แถมมันมี รีโมทคอนโทรล นี้ ลองดู อันนี้กดเลื่อน อันนี้ อืม take off กับ landing อันเนี้ย เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหลัง แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยว เฮ้ย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เออ แล้วก็กดตรงนี้สตาร์ทเครื่องยนต์ แล้วก็ เนี่ย นี่ ดูนะ รีโมทของคุณ นี่ นี่ นี่ไง โอ้โห ชิปหายไปแน่ ๆ เลย ใช้ นี่ อ่า ใส่คืนไว้ นี่ โอ้โห โดรนซิ่ง โอเค คลิปต่อไป โดรนไปซิ่ง ไปแข่ง แข่งเล่นโดรนในสนามกันอ่ะ รู้เปล่า เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ bye bye เจอกัน bye bye.